หลวงตาไม่มีบุญให้หรอก อ้าวแล้วไม่มีบุญแล้ว ทำยังไงจะได้บุญก็ทานสิ ทานศีลภาวนาอ้าว แล้วให้บุญเขาไม่ได้ แล้วใครจะมาทานอ้าวบุญมันทำเอาเองได้เองไม่ใช่เหรอ หลวงตาไม่ได้หยิบยื่นให้นะ มึงมาทานมึงก็ทำบุญเองของมึงมึงก็ได้บุญไม่ใช่เหรอ เราว่า มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราสร้างเหตุยังไงมันก็ได้อย่างนั้น ไม่มีใครหยิบยื่นหยิบยื่นบุญให้ได้หรอกบุญในความหมายของว่าบุญ บุญก็คือกรรมมันแหละ กรรมดี เออ เราสร้างเอาเองไหมมึงอยากทานมึงก็ทานเองมึงก็ได้เอง ฮะจริงไหม เออ อยากได้อย่างไรก็ทำเอาสิ ฮะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธเรา แม้แต่แผ่เมตตาเนี่ยก็แผ่ให้คนอื่นว่างั้นเขาบอกไม่ใช่แผ่เมตตาก็แผ่ให้ตัวเองนี่แหละเนื้อแท้แล้ว แผ่ให้ตัวเองเนี่ยเพื่อคลายความคลายจิตใจ คลายออกเจริญพรหมวิหารสี่ให้จิตใจตัวเองเห็นไหม ความมีเมตตามันก็จะมีมุทิตาอุเบกขาใหม่มีนะ ในใจตัวเองเรายิ่งแผ่มากเท่าไหร่ตัวเองก็ได้รับมากเท่านั้น ฮะ จิตใจก็จะอ่อนน้อมอบอ้อมอารีมีเมตตามีศีลมีธรรม ถ้าแผ่เมตตาบ่อยๆเนาะ ก็เหมือนทานนี่แหละ ก็สร้างเหตุเนาะ เพื่อบำรุงจิตใจเรานี่แหละ ไม่ได้ทำให้คนอื่นหรอกทำให้ตัวเองล้วนๆนะ เพราะฉะนั้น อยากชั่วก็ทำอยากดีก็ทำ ฮะ ล้วนเป็นกรรมของเรานี่แหละสร้างเอาเอง เนาะ เขาบอกบางคนไม่มีเงินจะทานได้ยังไงไม่มีโอกาสนี่ไปโน่นนี่ ทานมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุนี่ ไม่ขึ้นอยู่กับจำนวนนะขึ้นอยู่กับจิตใจคนที่เกิดศรัทธา ทานบาทหนึ่งก็ล้นหัวใจอ่ะเพราะไม่มีอยากทานก็ทานไป ไม่มีเงินก็เอา ผักเอาข้าวใส่บาตร ทานกับเขา น้อมจิตน้อมใจเต็มหัวจิตหัวใจมันก็มีอานิสงส์มาก ด้วยศรัทธาด้วยมี เนาะ จริงไหม ต้นทุนก็คือตัวเรานี่แหละ นะ เออ ไม่มีอะไรหรอก ชีวิตเรานี่แหละคือต้นทุน ในการสร้างบาปสร้างกรรมทำดีทำชั่ว จะไปหาทุนอะไรอีกทุนเรามีอยู่แล้ว สามสิบสองเนี่ยอายังโคเมกาโย เห็นไหม เราก็ใช้สิ่งที่เรามีนี่แหละเป็นต้นทุนสร้างกรรมดีกรรมชั่วก็ จริงไหม จะไปหาทุนที่ไหนมาทำบาปทำบุญก็มีอยู่แล้ว เราไม่ได้ขาดเหลืออะไรแล้วเนี่ยฮะ ทำไมจะสร้างไม่ได้ โลกมันก็สร้างเอาแต่วัตถุแหละ จริงไหมส่วนเรื่องธรรมะเนี่ย เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องดีเรื่องชั่วเนี่ยนี่ต้นทุนเราเนี่ย มีอยู่แล้ว จริงไหม แค่ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นนี่เห็นไหมมันก็เป็นบุญมหาศาลแล้วเป็นต้นทุนที่เลิศแล้ว จริงไหม มันจะไปหาทุนตรงไหนอีก อ่ะ เพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยแหละ อย่าเหยียบย่ำตัวเองอยู่เลย พวกเรามีต้นทุนที่พร้อมนะ คือยังมีลมหายใจมีกายที่บริบูรณ์อยู่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรอกนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่ชาติกำเนิดนะนะความดีความชั่วเนี่ย ขึ้นอยู่ที่กระทำขึ้นอยู่ที่การกระทำเอง เนาะ เราทำกรรมอันใดไว้เราย่อมได้รับผลของกรรมนั้น นะ การกระทำของเรานี่แหละจะไปบ่งชี้ทางไปทางมาทางต่ำสูงของพวกเรา ฮะ ถึงมีวลีว่า ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว เห็นไหม เพราะฉะนั้น เรามีร่างกายครบบริบูรณ์นะมีโอกาส ย่อมมีต้นทุนที่สูงสุดแล้วที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ครบบริบูรณ์นะจะขาดอะไรอีกล่ะ ก็รีบขนขวายเอาสิ จริงไหม ก็ถามว่าทำไมหลวงตา ทำงานหนัก หลวงตาว่าหลวงตาไม่ได้ทำงานหนักมากพระพุทธเจ้าเลยหนักกว่าเราอีก พระอรหันต์สมัยก่อนนี่หนักกว่าเราอีก สมัยพุทธกาล พระองค์เดินไปวันไม่รู้กี่โยชน์กี่กิโล ไปตามสวนตามไร่ท้องไร่ท้องนา เพื่อจะไปประกาศสัจธรรมสั่งสอนคนนะ จริงไหม เห็นไหม โอ้ยสมัยนี้เข้าพบยังยากเลย อะ โอ้โหนะ เออ จะเข้าพบเนี่ยนัดแล้วนัดอีกยังกับนักธุรกิจ จริงไหม เห็นไหม ขนาดป่วยโยเนี่ยพระองค์ยังคนมากราบมาท่านก็เลยบอกอานนท์ถ้าเรามีประโยชน์ปล่อยเขาเข้ามา เห็นไหม ก็ทำทำงานเห็นไหม มา ซึ่งพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยต้องย้อนไปดูเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ที่ผ่านมา เราเรานึกภาพออกไปอ่ะพระองค์เดินไปเมืองต่างๆหัวเมืองต่างๆนะ เพื่อจะไปเทศนาสั่งสอนคนนะประกาศสัจธรรมนี้ พระอรหันตสาวกบางทีมีน้อยท่านก็ให้ไป ทิศละคน สี่องค์ก็สี่ทิศเห็นไหม ไม่ใช่จะมาฟังแต่พระองค์นะ เพราะพวกที่ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้วล้วนเป็นธรรมอันเดียวกัน ธรรมอันเสมอกันแล้วคำว่าอรหัตผล ตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่เหมือนกันเห็นไหม เออ ท่านก็จะให้ไปคนละสี่ทิศเลยมีสี่คน เห็นไหม ก็นำธรรมะออกไปประกาศ เห็นไหม เดินนะเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้นั่งรถตู้นั่นนะ ฮะ ได้ทั้งใส่ซองให้ด้วย ยัง <laughs> ไอ้ไร ทำไมไม่อยากเทศนาเนาะแปลกอยู่ ก็ประกาศก้องออกมาสิ ผู้ใดมีธรรมขั้นใดขั้นใดก็เทศนาออกมาสิเนาะ ประกาศให้โลกมันรู้พระธรรมคำสอนอันเลิศเนี้ย เนี่ย เพราะฉะนั้น สมัยถ้าย้อนไปสมัยพุทธกาลเนี่ยโอ้ยเนาะ เดินทางอ่ะเดินทาง อ่าย่างเอา เอาบ้านภาษาอีสานเรา ย่างเมื่อละจังเป็นกิโลวะเนี่ย ฮะ เพื่อจะไปโปรดไปเมตตานำเอาพระธรรมคำสอนนี่แหละ ไปไปสอนเขา ผู้มีนิสัยอยู่ผู้ยังนิสัยอยู่นะ เออ